หมากรุกไทยแสงทิพย์ ปี 2538 นะครับผม ระหว่างหมากฝ่ายขาวท่านอาจารย์บุญสืบแซ่แหงหรือเซียนแหว่งนะครับ พบกับหมากฝ่ายแดงท่านอาจารย์วีรพลสุนทรพงษาธรหรือเซียนหนูทองนะครับผม เกมนี้จะสนุกสนานตื่นเต้นขนาดไหน มีแต้มใดให้พวกเราได้รับชมและศึกษากัน เราไปรับชมเกมนี้พร้อมกันครับผม อาจารย์บุญสืบเปิดหมากตัวแรกด้วยเบี้ยฉอ3ขึ้นไปฉอ4อาจารย์หนูทองนะครับเดินเบี้ยชอ6ขึ้นมาชอ5อาจารย์บุญสืบเดินเบี้ยจอ3ขึ้นไปจอ4อาจารย์หนูทองเดินม้านะครับมาที่จอ7อาจารย์บุญสืบขึ้นม้าฉอ3ครับ อาจารย์หนูทองขึ้นโคนฉอ7อาจารย์บุญสืบขึ้นเม็ดฉอ2อาจารย์หนูทองขึ้นเม็ดคอควาย7อาจารย์บุญสืบขึ้นเม็ดจอจาน3อาจารย์หนูทองเปิดเบี้ยคอ6ขึ้นมาคอ5อาจารย์บุญสืบเดินเบี้ยขอ3ขึ้นไปขอ4อาจารย์หนูทองขึ้นม้าที่คอ6เป็นม้าโยงขวา อาจารย์บุญสืบเดินม้าขอ1ไปงอ2อาจารย์หนูทองเดินเบี้ยงอ6ขึ้นมางอ5อาจารย์บุญสืบขึ้นโคนคอ2อาจารย์หนูทองขึ้นเม็ดงองู6อาจารย์บุญสืบขึ้นโคนจอจาน2อาจารย์หนูทองขึ้นโคนงองู7อาจารย์บุญสืบเดินโคนขอไข่3อาจารย์หนูทองขึ้นโคนชอช้าง6อาจารย์บุญสืบขึ้นขุนคอ2อาจารย์หนูทองขึ้นขุนฉอ7ทั้งสองฝ่ายเปิดรูปหมากม้าโยงขวาบรรลือโลกทั้งคู่นะครับ อาจารย์บุญสืบแปรขบวนด้วยแม่บทเรือกอ1มาที่ฉอ1กดต่อขุน อาจารย์หนูทองหลบขุนไปที่ชอช้าง7อาจารย์บุญสืบแปรขบวนด้วยเบี้ยขอ4กินตัดเบี้ยคอ5ของหมากแดง อาจารย์หนูทองใช้เบี้ยกินขึ้นมาเพื่อรักษาเบี้ยคู่กลางกระดานไว้ อาจารย์บุญสืบแปรขบวนด้วยเบี้ยชอ3ขึ้นไปชอ4เรียกว่าเบี้ยปีกอินทรี อาจารย์หนูทองตั้งรับด้วยการใช้เบี้ยชอช้าง5กินตัดเบี้ยในที่ฉอ4 อาจารย์บุญสืบใช้เม็ดกินขึ้นไป อาจารย์หนูทองเดินเบี้ยสูงขึ้นมาที่ตางอ4อาจารย์บุญสืบปูเบี้ยคู่ริมนะครับขึ้นไป อาจารย์หนูทองเดินเบี้ยจอ6มาจอ5ไล่เม็ด อาจารย์บุญสืบไม่หลบเม็ดแต่เดินเบี้ยริมนะครับไปโจมตีโคน อาจารย์หนูทองหลบโคนลงไปที่ฉอ7อาจารย์บุญสืบถอยเม็ดนะครับกลับมาให้เบี้ยกินที่จอ3อาจารย์หนูทองลำเลียงโคนนะครับขึ้นมาที่จอ6เป็นโคนขุนพลคู่ อาจารย์บุญสืบนำโคนตั้งแท่นนะครับที่คอ4อาจารย์หนูทองใช้เบี้ยสูงนะครับกินตัดเม็ดเป็นเบี้ยหงาย อาจารย์บุญสืบใช้โคนกิน อาจารย์หนูทองนะครับดึงม้าไปที่งองู8เตรียมนำโคนขึ้นมาตั้งรับนะครับ อาจารย์บุญสืบนะครับเดินเรือยอ2เตรียมมาซ้อนที่ฉอ2นะครับ อาจารย์หนูทองเดินม้ามาที่ฉอ7เตรียมขึ้นมาที่ตาชอ5อาจารย์บุญสืบนำเรือยอ2มาฉอ2ซ้อนเรือ โจมตีเบี้ยจุดอ่อนของหมากแดงนะครับเบี้ยฉอ6อาจารย์หนูทองรู้ทันนะครับนำเรือยอ8มาฉอ8เตรียมผูกเบี้ยไว้ อาจารย์บุญสืบขยายม้านะครับไปที่ยอ4เปิดทางให้เรือเตรียมกินเบี้ยนะครับ อาจารย์หนูทองรู้ทันนะครับเดินม้ามาที่ชอช้าง5เปิดให้เรือที่ฉอ8ได้ผูกเบี้ย อาจารย์บุญสืบนำเรือนะครับมาที่ขอ1อาจารย์หนูทองเดินเรือกอ8ไปขอ8ป้องกันคลองนี้ไว้นะครับ อาจารย์บุญสืบนะครับดึงโคนถอยมาที่ขอไข่3เปิดทางให้ม้านะครับเตรียมขึ้นไปที่คอ4อาจารย์หนูทองเดินโคนขึ้นมาคอ6อาจารย์บุญสืบเดินม้านะครับจับกินเม็ด อาจารย์หนูทองเดินเรือนะครับจากฉอ8ไปงอ8ผูกเม็ด อาจารย์บุญสืบนำเรือขอ1มาฉอ1ซ้อนเรือนะครับโจมตีเบี้ยที่ฉอ6อาจารย์หนูทองรู้ทันนะครับดึงม้าไปที่ยอ7ผูกเบี้ย อาจารย์บุญสืบนะครับเดินม้าบุกเข้าไปที่ริมเส้นนะครับก5อาจารย์หนูทองเดินเรืองอ8ไปคอ8ผูกโคนไว้และกดต่อขุน อาจารย์บุญสืบดึงม้ากลับมาจับกินเม็ดครับ อาจารย์หนูทองตั้งรับด้วยการเดินเรือไปผูก อาจารย์บุญสืบนะครับดึงโคนถอยมาที่งอ2เตรียมลงมาที่คอ1นะครับขึ้นไปที่ขอไข่2ดึงมาใช้งานนะครับและเตรียมเปิดทางให้ม้าได้ลงมาที่จอ3ได้ อาจารย์หนูทองนะครับเดินเรือขึ้นมางอ7เตรียมซ้อนเรือนะครับ อาจารย์บุญสืบถอยโคนมาที่คอ1อาจารย์หนูทองนะครับดึงเม็ดถอยไปที่คอ7อาจารย์บุญสืบนะครับดึงม้ามาที่จอ3เพื่อเตรียมลำเลียงโคนขึ้นไปที่คอ4อาจารย์หนูทองดึงเรือนะครับลงไปที่งอ8อาจารย์บุญสืบนำโคนตั้งแท่นนะครับที่ตาคอ4อาจารย์หนูทองนะครับนำเรือไปผูกเบี้ย อาจารย์บุญสืบลำเลียงโคนขึ้นไปขอไข่2อาจารย์หนูทองนะครับเดินม้าขึ้นมาชอช้าง5อาจารย์บุญสืบนำเรือมาที่ขอ1ผูกโคนไว้ อาจารย์หนูทองนะครับใช้ม้าบุกขึ้นมาที่ตายอ3ไล่เรือ อาจารย์บุญสืบนะครับถอยเรือลงมาที่ฉอ1อาจารย์หนูทองนำม้า นะครับขึ้นไปที่ตาฉอ4บังทางเรือไว้นะครับ อาจารย์บุญสืบเดินโคนขอ2นะครับขึ้นไปขอไข่3อาจารย์หนูทองนะครับเดินขุนไปที่ยอ7เพื่อไม่ให้ถูกตารุกของม้า อาจารย์บุญสืบนะครับ เดินม้าจากยอ4มาที่ชอช้าง2เพื่อแลกกับม้าของหมากแดง อาจารย์หนูทองนะครับไม่ยอมแลกด้วยนะครับเนื่องจากว่าถ้าหากแลก หมากขาวจะได้เปรียบตำแหน่งนะครับ อาจารย์หนูทองจึงเดินม้านะครับมาที่ยอ3อาจารย์บุญสืบเดินโคนนะครับขึ้นไปที่ตากอ4ในตำแหน่งของโคนก้าวร้าว อาจารย์หนูทองนะครับดึงขุนกลับมารวมพวกนะครับ อาจารย์บุญสืบนำม้าขึ้นไปที่ตายอ4อาจารย์หนูทองนะครับเดินม้าไปที่ฉอ4อาจารย์บุญสืบนะครับดึงม้ามาที่ฉอ3เตรียมนำม้าตัวนี้นะครับถอยมาที่งอ2อาจารย์หนูทองเดินขุนนะครับฉอ7อาจารย์บุญสืบเดินม้ามาที่งองู2อาจารย์หนูทองเดินเม็ดนะครับขึ้นมาที่ตาขอไข่6อาจารย์บุญสืบนะครับวางแผนเตรียมซ้อนเรือโจมตีเม็ด อาจารย์หนูทองรู้ทันนะครับเตรียมซ้อนเรือผูกเม็ด อาจารย์บุญสืบซ้อนเรือ อาจารย์หนูทองซ้อนด้วยนะครับ อาจารย์บุญสืบนะครับขยายม้าไปที่ฉอ3อาจารย์หนูทองเดินม้านะครับไปที่คอ8ผูกเม็ด และเตรียมขึ้นมาตางอ6อาจารย์บุญสืบขยายม้าไปที่ยอ4อาจารย์หนูทองเดินม้านะครับมาที่งอ6อาจารย์บุญสืบนำเรือมาที่ฉอ1กดต่อขุน อาจารย์หนูทองนะครับนำเรือมาที่ชอช้าง8โจมตีเบี้ยจุดอ่อนของหมากขาว อาจารย์บุญสืบถอยโคนจากก4นะครับมาที่ขอไข่3อาจารย์หนูทองนะครับเดินขุนลงไปที่จอ8เปิดทางให้เรือที่ขอ7เตรียมมาซ้อนนะครับที่ตาชอช้าง7อาจารย์บุญสืบเดินเรือขึ้นไปที่ฉอ2ครับ อาจารย์หนูทองนำเรือที่ขอ7นะครับมาซ้อนที่ตาชอ7อาจารย์บุญสืบดึงเรือนะครับจากขอ2ลงมาที่ขอ1อาจารย์หนูทองนำเรือนะครับจากชอ7มางอ7อาจารย์บุญสืบนำเรือมาซ้อนที่ฉอ1ครับ อาจารย์หนูทองนะครับเดินม้ามาที่ขอ5เพื่อซื้อทางหมากได้เบี้ยคู่นะครับยอมให้โคนกิน อาจารย์บุญสืบนะครับ ไม่เห็นแก่กินนะครับเดินเบี้ยไล่ อาจารย์หนูทองดึงม้านะครับไปที่ก7อาจารย์บุญสืบนะครับเดินม้ามาที่ชอช้าง2เพื่อแลกกับม้า ตัวป้องกันของหมากแดง อาจารย์หนูทองตัดสินใจใช้ม้านะครับกินแลก อาจารย์บุญสืบใช้เรือกิน อาจารย์หนูทองนะครับเดินเรือผูก อาจารย์บุญสืบซ้อนเรือโจมตีเบี้ยจุดอ่อน อาจารย์หนูทองรู้ทันนะครับเดินขุนขึ้นมาผูก อาจารย์บุญสืบนะครับขยับขุนมาที่ งองู2อาจารย์หนูทองเดินเรือนะครับไปที่ขอไข่8อาจารย์บุญสืบถอยโคนลงมาที่คอ2อาจารย์หนูทองนะครับเดินเม็ดขึ้นมาที่ตากอ5อาจารย์บุญสืบเดินขุนลงมาที่คอ1อาจารย์หนูทองนำเรือไปที่ชอ8จี้เบี้ยจุดอ่อนของหมากขาวไว้นะครับ อาจารย์บุญสืบถอยโคนมาที่งอ1เตรียมนำโคนขึ้นไปผูกเบี้ย อาจารย์หนูทองนะครับเดินเรือชอ8ไปชอ8ซ้อนเรือนะครับผูกเบี้ยจุดอ่อน อาจารย์บุญสืบนะครับนำเรือที่ชอ2มาที่ขอไข่2ออกคลองนะครับ อาจารย์หนูทองขยับขุนนะครับมาที่งอ7อาจารย์บุญสืบเดินโคนขึ้นไปที่ตาจอ2อาจารย์หนูทองดึงม้านะครับไปที่คอ8 จังหวะนี้อาจารย์บุญสืบนะครับใช้โคนนะครับ บุกขึ้นไปเข้าทำเลยนะครับผมที่ตางอ5อาจารย์หนูทองนะครับเดินม้าขึ้นมาป้องกันที่ตาขอ6อาจารย์บุญสืบไม่รอช้านะครับทะยานม้าขึ้นไปแลกกับม้าของหมากแดง อาจารย์หนูทองนะครับใช้โคนจอนะครับกินโคนของหมากขาวที่ตางอ5อาจารย์บุญสืบใช้ม้านะครับกินม้าของหมากแดงตีรุก อาจารย์หนูทองถอยเม็ดไปกิน อาจารย์บุญสืบใช้เบี้ยนะครับกินโคนของหมากแดงที่ตางอ5อาจารย์หนูทองใช้โคนกินขึ้นมา อาจารย์บุญสืบใช้เรือนะครับกินเม็ด ที่ตาขอ6อาจารย์หนูทองขยับขุนไปไล่เรือครับ เพื่อ ถามเรือของหมากขาวนะครับ ว่าจะกินเบี้ยฟรีหรือจะถอยกลับนะครับ ในจังหวะนี้นะครับท่านอาจารย์บุญสืบตัดสินใจกินเบี้ยคว่ำที่ตากอ6แต่กลับเป็นแต้มที่ไม่ดีนะครับเนื่องจากว่าเรือที่อยู่กอ6หนีกลับมาไม่ได้นะครับถูกขัง อาจารย์หนูทองเห็นดังนั้นนะครับจึงดึงโคนนะครับถอยลงไปปิด ถือว่าอาจารย์บุญสืบนะครับพลาดนะครับในตานี้ ต้องแก้สถานการณ์ให้เสมอนะครับตอนนี้ อาจารย์บุญสืบเดินเบี้ยนะครับขึ้นไปก5เตรียมนำเรือออกนะครับ อาจารย์หนูทองรู้ทันนะครับเดินโคนถอยลงไปไล่ไม่ยอมให้ออก อาจารย์บุญสืบนะครับหลบเรือมาที่จอ6อาจารย์หนูทองเดินขุนไปจับกิน บังคับเรือของอาจารย์บุญสืบต้องเดินมาให้โคนกินนะครับ อาจารย์หนูทองกินเรือ พลิกสถานการณ์กลับมาได้เปรียบสักหมากนะครับตอนนี้อาจารย์บุญสืบกินหงาย อาจารย์หนูทองเดินขุนนะครับมาติดกิน อาจารย์บุญสืบตัดสินใจดึงเบี้ยหงายนะครับกินเบี้ย อาจารย์หนูทองใช้ขุนกิน อาจารย์บุญสืบนะครับเดินเรือขึ้นไปที่ฉอ5อาจารย์หนูทองนะครับ เดินเรือนะครับมาที่ชอช้าง8จับกินเบี้ยจุดอ่อนของหมากขาว อาจารย์บุญสืบตอบโต้หมากแดงด้วยการเดินเบี้ยตีรุกครับ อาจารย์หนูทองหลบขุนมาที่งอ5อาจารย์บุญสืบ กินเบี้ยที่จอ5ครับ เบี้ยของหมากแดงกินตอบไม่ได้นะครับเพราะว่าเรือขาด อาจารย์หนูทองใช้เรือนะครับกินเบี้ยของหมากขาวที่ตาชอ4อาจารย์บุญสืบใช้เบี้ยนะครับกินเบี้ยของหมากแดงหงายรุก เปิดรุกนะครับ อาจารย์หนูทองหลบขุนไปที่จอ6ไล่เรือ อาจารย์บุญสืบดึงเรือไปที่กอ5อาจารย์หนูทองนะครับใช้เรือกิน อาจารย์บุญสืบเดินขุนขึ้นไปงอ2อาจารย์หนูทองนะครับเดินเรือมาที่ชอช้าง3ขวางไม่ให้ ขุนของหมากขาวขึ้นไปได้นะครับ อาจารย์บุญสืบเดินเรือนะครับไปที่กอ8อาจารย์หนูทองนะครับเดินเรือขึ้นมาฉอ5อาจารย์บุญสืบตีรุกครับ อาจารย์หนูทองหลบขุนไปที่จอ7อาจารย์บุญสืบกินเบี้ยที่ยอ6สถานการณ์หมากตอนนี้นะครับเป็นโคนบวกเบี้ย2ตัวนะครับสู้กับเรือของแดง แต่ตำแหน่งนะครับ เบี้ยของหมากขาวยังไม่ได้รวมตัวกันนะครับจึงเสียเปรียบอยู่นะครับ และจังหวะนี้นะครับอาจารย์หนูทอง ใช้เรือนะครับตีรุก ที่งอ5ถ้าหากหลบขุนลงมาหลังโคนนะครับเบี้ยที่คอ3ก็จะเสียฟรี ในจังหวะนี้อาจารย์บุญสืบตัดสินใจหลบขุนมาที่คอ2นะครับ และในตานี้นะครับ อาจารย์หนูทองใช้เรือกดต่อโคน ไม่มีตัวผูกนะครับ โคนที่จอ2อาจารย์บุญสืบใช้เรือตีรุกครับ ขุนหลบขึ้นมาจอ6อาจารย์บุญสืบหงายเบี้ย อาจารย์หนูทองกินโคนรุกครับ และในตานี้ท่านอาจารย์บุญสืบหมากขาวจึงขอยอมแพ้ไปนะครับผม ทำให้เกมนี้เป็นหมากสีแดงท่านอาจารย์หนูทองเป็นฝ่ายชนะไปได้นะครับผม ถือว่าเป็นเกมที่ดุเดือดสนุกสนานมากๆนะครับ ในการชิงไหวพริบกันนะครับผมหาตำแหน่งหมากนะครับ ตั้งใจรับชมเกมนี้นะครับ เพื่อให้เกิดประโยชน์นะครับ ได้รับความรู้ความสนุกสนานกลับไปนะครับผม